รถถังมีหลายป้อมปืนได้หรือไม่ แนวความคิดนี้ได้มีการพิสูจน์กันมาแล้วในอดีต โดยมีรถถังคันหนึ่งที่มีการติดตั้งปืนใหญ่มากถึงสามป้อมปืน ยังไม่นับรวมกับปืนกลอีกหลายกระบอก รถถังคันนี้มีชื่อว่า T สามสิบห้า เป็นรถถังของโซเวียตที่ผ่านประสบการณ์ในสงครามจริงมาแล้ว ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ไปจนถึงช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่สอง T สามสิบห้า ออกแบบมาให้สามารถทะลวงแนวรบได้ ด้วยน้ำหนักตัว สี่สิบห้า ตัน ความยาว เก้าจุดเจ็ดสอง เมตร กว้าง สามจุดสองศูนย์ เมตร สูง สามจุดสี่สาม เมตร พลประจำรถ สิบ นาย ติดตั้งเกราะป้องกันความหนา สิบเอ็ดถึงสามสิบ มิลลิเมตร ด้านหน้าติดตั้งปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร หนึ่ง ป้อมปืน ด้านหน้าซ้ายและด้านหลังขวา ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตร อีกจุดละ หนึ่ง ป้อมปืน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร อีก สามถึงหก กระบอก ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด ห้าร้อย แรงม้า ทำความเร็วสูงสุด สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร รถถังรุ่นนี้มีการผลิตออกมาใช้งานรวม หกสิบ คัน ในปฏิบัติการบาบารอสซาซึ่งเป็นการรุกรานสหภาพโซเวียตโดยเยอรมนี ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ รถถัง T สามสิบห้า ถูกนำมาใช้เป็นจำนวนมาก แต่ส่วนใหญ่เสียเพราะกลไกของรถถังเองไม่ได้ถูกข้าศึกทำลายแต่อย่างใด นอกจากปัญหาด้านกลไกแล้ว มันยังมีปัญหาในการบังคับบัญชาและการควบคุมป้อมปืน ทัศนวิสัยไม่ดี เคลื่อนที่ช้า เกราะป้องกันก็บาง แม้มันจะดูน่าเกรงขาม แต่ปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้มันไม่ได้มีบทบาทสำคัญในสนามรบเลย